เมื่อเอ่ยถึงความสามารถในการแสวงหาปิโตรเลียมของประเทศไทย ในอดีตถูกมองว่าเป็นเรื่องไกลเกินฝัน แต่วันนี้ด้วยศักยภาพของคนไทย ในนามบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.ได้พิสูจน์ศักยภาพจนทั่วโลกยอมรับว่า ไม่ว่าบนบก ในทะเล ทั้งในและนอกประเทศ ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของคนไทย จุดพลิกผันที่สร้างประวัติศาสตร์ให้คนไทยได้ภาคภูมิใจร่วมกันนี้ เริ่มขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งเป็นช่วงที่ทั่วโลกต้องเผชิญวิกฤตการณ์น้ำมัน รัฐบาลจึงเริ่มมองหาแหล่งปิโตรเลียมภายในประเทศ เพื่อสนองตอบต่อความต้องการพลังงานในการพัฒนาประเทศ และเดินหน้ายุทธศาสตร์การพึ่งพาตนเองด้านพลังงานให้มากที่สุด โดยเชิญชวนต่างชาติเข้ามาลงทุน เป็นผู้ดำเนินการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมในอาณาจักรไทย เดือนธันวาคม ปี 2524 บริษัทไทยเชลล์ เอ็กซ์พลอเรชั่น แอนด์ โปรดักชั่น จำกัด ผู้ได้รับสัมปทานสำรวจและผลิตปิโตรเลียมแปลง S1 ในเวลานั้น ก็ประสบผลสำเร็จในการพบน้ำมันดิบปริมาณมากพอในเชิงพาณิชย์ ณ หลุมสำรวจลานกระบือ A01 ในกิ่งอำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร และเดือนธันวาคม 2525 ก็เริ่มผลิตน้ำมันในเชิงพาณิชย์ครั้งแรกในประเทศ และให้ชื่อว่า น้ำมันดิบเพชร ต่อมาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เสด็จพระราชดำเนิน ทรงประกอบพิธีเปิด และพระราชทานนามอันเป็นมงคลยิ่งแก่แหล่งน้ำมันแหล่งนี้ว่า แหล่งน้ำมันสิริกิติ์ แหล่งน้ำมันดิบบนบกขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศ ครอบคลุมพื้นที่ 1,326 ตารางกิโลเมตร โดยมีพื้นที่ผลิตหลักอยู่ในจังหวัดกำแพงเพชร พิษณุโลก และสุโขทัย แหล่งน้ำมันแหล่งนี้เองที่เป็นจุดกำเนิดของบริษัท ปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ในฐานะตัวแทนของรัฐเพื่อเข้าร่วมทุนในการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมในพื้นที่สัมปทาน S1 ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2528 และในเดือนมกราคม 2547 บริษัท ปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ได้ซื้อหุ้นทั้งหมดจากบริษัทไทยเชลล์ โดยปฏิบัติงานภายใต้ชื่อ ปตท.สผ. โครงการ S1 ปัจจุบัน ปตท.สผ.โครงการ S1 สามารถผลิตน้ำมันดิบประมาณ 30,000 บาร์เรลต่อวัน ก๊าซธรรมชาติ 45-50 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน และก๊าซหุงต้ม 260-270 ตันต่อวัน แล้วเรายังคงมุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพ เพื่อเพิ่มปริมาณการผลิตปิโตรเลียมอย่างต่อเนื่อง และสามารถสร้างอัตราการผลิตต่อวันสูงสุดกว่า 35,000 บาร์เรลต่อวัน ในวันที่ 21 ธันวาคม 2555 เราพร้อมที่จะก้าวสู่อัตราการผลิตน้ำมันดิบโดยรวม 300 ล้านบาร์เรลในอนาคตอันใกล้ จากลักษณะโครงสร้างทางธรณีวิทยาของแหล่งน้ำมันสิริกิติ์แห่งนี้ มีหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าพื้นที่บริเวณนี้เคยเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่มีการทับถมของซากอินทรีย์สารเมื่อประมาณ 22 ล้านปีก่อน และเมื่อเปลือกโลกมีการเคลื่อนตัวตามธรรมชาติประกอบกับการได้รับความร้อนและแรงดันจากใต้พื้นพิภพจึงก่อให้เกิดเป็นสารไฮโดรคาร์บอนและแปรสภาพเป็นน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติเคลื่อนตัวเข้าไปอยู่ในโครงสร้างหินกักเก็บน้ำมันเพื่อรอการค้นพบและสำรวจโดยใช้วิธีวัดคลื่นไหวสะเทือน 2 มิติและ 3 มิติเพื่อให้ทราบโครงสร้างทางธรณีวิทยาและชั้นหินกักเก็บปิโตรเลียมรวมถึงการวิเคราะห์ตัวอย่างหินกักเก็บปิโตรเลียม จากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนการเจาะหลุมสำรวจและทดสอบอัตราการไหลของปิโตรเลียมของหลุมผลิตและทำการผลิตปิโตรเลียมจากแหล่งนั้นๆปิโตรเลียมที่ผลิตได้จากหลุมและฐานปิโตรเลียมต่างๆจะถูกลำเลียงผ่านท่อ ไปยังสถานีผลิตน้ำมันลานกระบือ ผ่านกระบวนการแยกก๊าซและของเหลวจากนั้นของเหลวคือน้ำมันดิบและน้ำจะส่งไปยังถังรองรับน้ำมันดิบที่ได้จากกระบวนการผลิตเพื่อทำการแยกน้ำออกจากน้ำมันโดยน้ำที่ปนขึ้นมาพร้อมกับน้ำมันจะถูกบำบัดและนำไปหมุนเวียนใช้ประโยชน์ในการเพิ่มศักยภาพด้วยเทคนิค Water Flood ส่วนน้ำมันดิบที่ได้จะถูกตรวจสอบและควบคุมคุณภาพให้ตรงตามข้อกำหนดการซื้อขาย และขนส่งไปยังคลังน้ำมันดิบบึงพระ โดยรถบรรทุกน้ำมันดิบเพื่อขนส่งทางรถไฟไปยังโรงกลั่นน้ำมันเพื่อผลิตเป็นน้ำมันสำเร็จรูปต่อไปปตท.สผ.มีความมุ่งมั่นในการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาประเทศโดยเราได้นำก๊าซธรรมชาติซึ่งเป็นผลพลอยได้จากกระบวนการผลิตน้ำมันดิบมาใช้ในการหมุนเวียนใช้ในการพัฒนาศักยภาพการผลิตด้วยเทคนิคแก๊สลิฟต์ ผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ในกระบวนการผลิต ผลิตเป็นก๊าซหุงต้มเพื่อสนองตอบต่อความต้องการของประเทศ ส่งขายให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตลานกระบือและบริษัทราชบุรีพลังงานจำกัดเพื่อนำไปผลิตกระแสไฟฟ้า ส่งขายให้กับโรงงานผลิตก๊าซธรรมชาติสำหรับยานยนต์ของปตท.รวมถึงการส่งขายให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหนองตูมเพื่อใช้ในการแปรรูปผลิตผลทางการเกษตร ด้วยจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมซึ่งปตท.สผ.โครงการ S1 เราถือว่าความปลอดภัยคือหัวใจในการทำงานปตท.สผ.ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการควบคุมเฝ้าระวังด้านความมั่นคงปลอดภัยอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง โดยกำหนดเป็นนโยบายที่พนักงานทุกส่วนงานจะต้องยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ที่ปตท.สผ.โครงการ S1 เราได้นำระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐานสากลเข้ามาใช้ในทุกขั้นตอนการทำงานเพื่อให้แน่ใจได้ว่าการทำงานจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนน้อยที่สุดปตท.สผ.โครงการ S1 ภาคภูมิใจที่ความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานด้วยจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคม ภายใต้มาตรฐานและมาตรการด้านความปลอดภัยมั่นคงอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมของเราได้รับการรับรองมาตรฐานการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม ISO 14001 ตั้งแต่ปี 2540 มาตรฐานการจัดการด้านคุณภาพ ISO 9001 ในการปฏิบัติการณโรงแยกก๊าซพลังเพชรตั้งแต่ปี 2544 มาตรฐานการจัดการด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย OHSAS 18001 ในเดือนตุลาคม 2553 และเป็นบริษัทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมแห่งแรกในประเทศไทยที่ได้รับการรับรองตามมาตรฐานนี้ มาตรฐานแรงงานว่าด้วยความรับผิดชอบทางสังคม SA 8000 ในเดือนตุลาคม 2554 และเป็นบริษัทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมแห่งแรกในประเทศไทยที่ได้รับการรับรองตามมาตรฐานนี้ และในเดือนตุลาคม 2554 ได้ผ่านการตรวจประเมินความสอดคล้องการปฏิบัติงานตามมาตรฐานความรับผิดชอบต่อสังคม ISO 26000 ในระดับต้นแบบอันเป็นระดับสูงสุด นอกเหนือจากภารกิจหลักของปตท.สผ.ในการมุ่งมั่นแสวงหาแหล่งปิโตรเลียมเพื่อสนองตอบต่อความต้องการในการพัฒนาประเทศและลดภาระการพึ่งพาพลังงานจากต่างประเทศแล้ว อีกหนึ่งบทบาทและความภาคภูมิใจของเราคือการเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชน ผ่านการส่งเสริม สนับสนุน และมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน โดยเฉพาะในพื้นที่ปฏิบัติงานของเรา ภายใต้แก่นแนวคิดจากทรัพย์ในดิน สู่สินทางปัญญา รักษาสิ่งแวดล้อม โดยการปลูกฝังและส่งเสริมการสร้างจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคม ให้พนักงานและครอบครัวได้เข้ามามีส่วนร่วม ในการดำเนินกิจกรรมและโครงการที่ก่อประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชน และสิ่งแวดล้อม ให้เติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน ได้แก่ โครงการปตท.สผ.อาสาพัฒนาเยาวชน เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษา และพัฒนาศักยภาพของเยาวชนในพื้นที่ปฏิบัติงาน ผ่านการสนับสนุนทุนการศึกษา การพัฒนาการเรียน และทักษะการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร เสริม สร้าง และพัฒนาศักยภาพ รวมถึงการปลูกฝังจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคม และสิ่งแวดล้อม ให้กับเยาวชน เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศในอนาคต การสร้างเสริมจิตสำนึกด้านความปลอดภัย และพัฒนาคุณภาพชีวิตและงานอาชีพของชุมชน บนวิถีแห่งการพึ่งพาตนเอง ด้วยการสร้างโอกาสและช่องทางทางการตลาด การพัฒนาศักยภาพและคุณภาพในการผลิตสินค้าจากวัตถุดิบในท้องถิ่น โดยเฉพาะการนำก๊าซธรรมชาติที่เป็นผลพลอยได้จากการผลิตน้ำมันดิบมาใช้ ให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่า ด้วยการใช้เป็นเชื้อเพลิง ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์เกษตรเพื่อการส่งออก ร่วมสืบสานภูมิปัญญา ประเพณี และวัฒนธรรมของท้องถิ่น เพื่อให้คงอยู่เป็นเอกลักษณ์และความภาคภูมิใจของคนรุ่นต่อๆ ไป พวกเราชาวปตท.สผ.โครงการ S1 ภาคภูมิใจที่การปฏิบัติงานของเราได้มีส่วนสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการในท้องถิ่น สร้างงานให้กับพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นกว่า 1,000 คน ซึ่งนับเป็นแรงงานฝีมือที่เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน และสร้างรายได้จากภาษีปิโตรเลียมให้กับประเทศ และค่าภาคหลวงปิโตรเลียม เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน จากรากฐานในวันวาน สู่การกล้าที่ก้าวออกไปแสวงหาปิโตรเลียมในต่างประเทศ แหล่งน้ำมันสิริกิติ์มิได้เป็นเพียงขุมพลังงานบนบกที่สำคัญของประเทศเท่านั้น หากแต่ยังเป็นเสมือนโรงเรียนแห่งแรกที่นักบุกเบิกแหล่งพลังงานของปตท.สผ.ได้เรียนรู้ สั่งสมประสบการณ์ และนำพาปตท.สผ.ก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพในธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียมในระดับสากล ด้วยจิตสำนึกแห่งความเป็นไทย ปตท.สผ.ตระหนักดีว่า เรามีพันธกิจที่จะต้องดูแล รักษา และก่อประโยชน์จากทรัพยากรของชาติ เพื่อสนองตอบต่อการพัฒนาประเทศบนเส้นทางการแสวงหาพลังงาน ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจไม่มีที่สิ้นสุด เราพร้อมที่จะขับเคลื่อนธุรกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมของไทยให้เติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน ปตท.สผ. นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย